ทิศที่เป็นมงคลทิศที่ดีทิศเหนือทิศใต้มันรู้มันทิศเหนือทิศใต้ไหม มันมีชื่อไหมว่าทิศเหนือทิศใต้ ทิศตะวันออกตะวันตก ไม่มีทิศหรอก มันเป็นของมันอย่างไรนะ นี่มันเป็นของมัน อะไรไปตั้งศาลที่ไหนยุ่งยาก นะ ก็เหมือนนี่แหละเหมือนเครื่องบินนี่แหละ นะเชิญเข้ามาอยู่เขาก็ ช่วยไม่ได้หรอกท่านพอเชิญไม่มาอยู่แล้วก็มาอยู่งั้น นะ แต่ก็ดีแต่ไปเที่ยวเมืองไทยแล้วก็มาอินเดียมาอินเดียก็ไปเมืองไทย นั่งเครื่องบินไปก็นั่งขึ้นบินมาเนี่ย
เป็นไปอีกแบบ
ก็เห็นแต่ผู้คนหลั่งไหลกันไปกันมาไม่รู้ก็ไปอะไรกันทั้งนานนั้น มนุษย์หนอมนุษย์วุ่นวายแล้วเกิดขึ้นหมดเลย นะ นี่ถ้าเขามีตัวตนเราเดินชนเขาไม่รู้ตัวนะ นะแต่เขามีตัวตน นะ ถ้าเรามีตัวตนก็เหมือนมนุษย์เราก็เดินชนก็ตกเครื่องบินนู่นแหละ เนาะ นี่นะเป็นอย่างนี้นะ คิดว่าสงสารชาวโลกเนาะ หลวงพ่อสงสารนะ สงสารกระทั่งโยมนั่นแหละ นะหูก็หนวกตาก็บอดเนาะ หนวกอย่างเดียวตายังบอดอีกเนาะ แล้วพิการทางใจด้วยนะใจเขาพิการไปอีกด้วย โอ้ตายเสียอย่างเดียวร่างกายไม่พิการ แต่ใจพิการนั่นนี่เห็นไหมรู้ไหม เนาะ นั่นแหละไม่รู้ทำไม ถ้ามันสู้อย่างเดียวนั่นแหละนะ ละกิเลสอย่างเดียวนั่นแหละให้มีสติรู้ทัน นั่นแหละอย่าให้กิเลสเล่นงานเราได้ เราจะกลายเป็นคน ไม่มีหลักไม่มีจุดหมาย เป็นคนไม่มีจุดหมายปลายทางให้ตนเอง นะแบบคนเลื่อนลอยทำอะไรก็ไม่เป็นหลักเป็นเกณฑ์ ทำอะไรก็ทำแบบเลื่อนลอยไป นะจะยึดอะไรก็ยึดจะเอาอะไรก็ไม่เอา ทำครึ่งกลางๆนั่นไม่เกิดประโยชน์มาล่ะ นี่แหละเพราะฉะนั้นทำอะไรทำจริงจังนะ นี่แหละต้องซื้อเสื้ออะไรมามากมายกายกองหลวงพ่อโอ้คืออะไรมากมายแท้นะ ขนมากัน กลัวหนาวเนาะ หลวงพ่อมีกระเป๋าใบเดียวนั่นเห็นไหมมีผ้าสังขาร ผ้าห่มก็เลยฝากใส่กระเป๋าท่านด็อกเตอร์ นั่นเอามาแค่นั้นละมันไม่ตายหรอก เนาะ ตายก็มันตายไปเลยเนาะ ตายก็ฝังที่อินเดียเนี่ยสิจะไปกลัวอะไรนะ เนาะ สังขารมันตายเฉยอ่ะเนาะ แล้วเกิดมายิ่งสร้างมากกว่านี้บารมีเนาะ เห็นไหมล่ะนั่น กลัวทำไม เกิดมาเพื่อตายอยู่แล้วเนาะ แล้วไปกลัวมัน ตายไปก็เอาแต่กระเป๋ามาห่ม ไอ้พวกเราเยอะมันเอามาดูโอ้โหแน่นเอียดเหมือนกันเลย <laughs> จะย้ายสมโนครัวมาอยู่อินเดียแล้วมั้ง <laughs> นะมีอะไร จะถามกันไหม สงสัยไหมเนี่ย นะ มีข้อสงสัยไหม เปิดปัญหาให้ถามเลย เวลา มีแขกญาติโยมหรือพระที่อื่นมาเราก็ไม่อยากจะพูดจะคุยกลัวจะมาติดกินนินทาไม่ได้หรอกกลัวเขาเป็นบาปกรรมหลวงพ่อถึงไม่พูด กลัวเขาจะ ตำหนิแล้วก็เป็นกรรมเวรเขาหลวงพ่อเลยไม่พูด ไม่พูดดีกว่า นั่นนะพูดเฉพาะที่พวกท่านอยากฟังนี่แหละ นะหลวงพ่อพูดเฉพาะอย่างนี้แหละท่านอยากฟังก็พูดไป ถ้าคนนั้นไม่อยากฟังก็ไม่ต้องพูด นะ เห็นไหมนะ ถ้าพูดไปเขาไม่ฟังมันจะเป็นกรรมเวรเขา ก็ถึงพวกที่ตกค้างอินเดียมันก็ตำหนิพุทธเจ้านั่นแหละ มันว่าพุทธเจ้าไม่ดีเป็นพระราชาจะมาขอทานชาวบ้านชาวเมืองจีน ก็เลยมาเป็นขอทานเห็นไหม นี่ที่มาที่ไปของพวกขอทาน มันไปกล่าวตำหนิพุทธเจ้าว่าเป็นถึงพระราชาแท้ๆทำไมจะต้องมาขอทานแย่งอาหารชาวบ้านชาวเมืองก็จีน นั่น คงไม่มีปัญญานั่นแหละ ถึงนี้มาขอทานนะ เพราะตำหนิอย่างนี้นะนี่เห็นไหมมาขอทานมันเป็นกรรมเวรของเขานั่นแหละนี่ที่มาที่ไปขอทาน นะ มาประมาทพระเจ้าเนี่ยเนาะ พระเจ้าท่านไม่โกรธท่านอโหสิกรรมเขาไม่รู้ ว่าเราตถาคตเป็นผู้ตรัสรู้ธรรมผู้สิ้นกิเลส ท่านก็อโหสิกรรมนะเพราะท่านไม่รู้ ถ้าท่านรู้ท่านคงไม่ตำหนิหรอกนะ สักวันหนึ่งท่านคงรู้แหละนะ อันนี้ขออย่าได้มีกรรมเวรนะพระเจ้าอโหสิกรรมแต่กรรมนั่นเองมันไม่อโหสิกรรมให้ นะเราได้กล่าวปรามาสไปแล้ว นี่หลวงพ่อถึงไม่อยากพูดเวลาคนมากหลวงพ่อไม่พูด กลัวเขาจะไปกระทบเทือนมันจะเป็นบาปกรรม นั่นแหละไม่พูด นะ นี่ก็สัมมาวายาโมวาจาชอบ พูดธรรมะ ก็พูดแก่การแก่เวลาที่จะพูด ไม่ถึงการถึงเวลาก็จะไปพูดนะ มันทบกับเขาเรียกมันกระทบกระเทือนคนอื่นเขา นะนั่นแหละเขาไม่เข้าใจ เขาประมาทมาแล้วเขาก็เป็นกรรมเป็นเวรเขานั่นแหละ อย่างนั้นนะ นั่นแหละถึงบอกอ้าวมีปัญหาจะถามคุยถามมาหรือหมดปัญหาจะถามนั่นแหละ เห็นคิดจะถามอะไรอยู่ ยังคิดไม่ออกเนาะ ไม่รู้ถามอะไรเนาะตอนนี้มันคิดอะไรไม่ออกเลย ค่อยคิดมาค่อยปฏิบัติแล้วค่อยเกิดหรือค่อยมาถามเอา นั่นแหละ คนสงสัยคนมาถามเอา นี่เรามาฟังกันอย่างนี้แหละ
หลวงพ่อคะเมื่อวานที่ว่าเห็นหลวงพ่อแล้วนะคะแล้วก็ยังเห็นเป็นรูปคนแก่ค่ะ คือ หมายถึงอะไร
ก็ แก่ก็เป็นอนิจจังที่ความไม่เที่ยงเนี่ย เมื่อก่อนเป็นเด็กนั่นมาแก่จนง่อมนะ ถ้ามันเที่ยงมันคงไม่แก่เนี่ยเราพิจารณาว่าโอ้มันแก่อีกไม่นานมันก็ตายอีกไม่นานมันก็เจ็บอีกไม่นานมันก็ตายนั่น เดี๋ยวภาพมันจะเกิดให้ดูอีกแหละ ก็เกิดอย่างที่เราคิดเนี่ยโอ้มันแก่แล้วมันเจ็บแล้วมันก็ตาย นะมันก็จะเกิดภาพใหม่ๆโอ้เกิดมาเป็นเด็ก โตเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยแก่เจ็บตายให้เราเห็นอยู่วกวนอยู่นั่นแหละ แต่ให้เราดูมันเฉยๆอย่าส่งจิตไปตามมันให้รู้เฉยๆ โอ้มันถึงรู้โอ้นี่ ท่านเรียกว่าอนิจจังกับความไม่เที่ยง เกิดแก่เจ็บตาย นั่นแหละที่นี่คำว่าทุกขังมันทุกขังหัวใจคนที่เกิดแก่เจ็บตาย ที่อนัตตาคำว่าอนัตตาแล้วก็หายสาบสูญไป นั่นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเขา มันเป็นอย่างนั้นนั่นให้เราพิจารณาให้ดูอย่างนี้ นะเห็นภาพเป็นคนแก่แล้วโอ้อยู่มานานมันก็ตายให้เราเห็นนะ มานานมันก็ตายจริงนะพอตายปั๊บเรามี สักพักนึงจะ เน่าเฟะตาเนี่ยไหลมีน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเยิ้มออกมา สักหน่อยเป็นตะโครงกระดูกให้เราเห็น นั่นโครงกระดูกสักแป๊บก็หายไป อีกไม่นานก็เกิดขึ้นมาอีกเป็นมนุษย์อีกตัวเล็กขึ้นมาโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วแก่แล้วก็เจ็บตายให้เราเห็นอีกนั่น ที่นี่พิจารณาซ้ำแล้วซ้ำอีกนี่นะ จิตเข้าสงบสมาธิจริงๆมันจะเห็นจริงขึ้นภายในใจเลยทีนี้ มันจะเห็นว่าการเกิดแก่เกิดแก่เจ็บตายของสัตว์โลกมันมีมาอย่างนี้ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วแต่ดั้งแต่เดิมก็เป็นอย่างนี้แหละ นั่น เป็นอย่างนั้น นะ แต่เรายังไม่รู้อะไรเนาะ ก็เลยอะไรมันคนแก่มาแต่ไหนว่าแล้วนะ คนแก่มาได้ยังไงคนแก่มาแต่ไหนนะนั่นก็นั่น เพราะปัญญาไม่มี เนี่ยปัญญาเนี่ยเขาพิจารณาให้ควรนั่นนะ นี่นะมันเห็นแล้วดูมันเฉยๆอย่างนี้นะเดี๋ยวจะเป็นของมันเองเลยนะ ดูให้รู้เฉยๆนะมันรู้คนแก่มานานเนี่ยเหี่ยวลงเหี่ยวลงก็เจ็บเจ็บทุกข์ทรมานอีกถ้าพอนึงก็ตายกินลมหายใจก็นอนแน่นิ่งเลย ขยับก็ไม่ได้ ถ้าพักก็มีแต่น้ำเลือดน้ำเหลืองไหลออกตามหูตามตาตามเนื้อตามตัว มันจะไม่ดูเลยต่อมันจะเข้ามาหาดูตัวเองอีกทีนี้เราเหมือนกันมันนะ เราก็เหมือนกันกับเขาเนี่ยในที่เห็นร่างกายเราเองเนี่ย เกิดแล้วแก่เจ็บแล้วก็ตายตายให้เราเห็นเห็นร่างกายเราเนี่ยนะ นั่น นี่ท่านเรียกว่า มันจะเห็นความเป็นจริง มีของโลกที่มีอยู่เป็นสัจธรรมความจริง ทุกอย่างไม่มีตัวตน ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ ไม่มีตัวตนเป็นแต่สิ่งสมมติกันเกิดขึ้นในโลกสงสารเนี่ย มันตายแล้วก็ไปกลับสู่สภาพเดิมนี่ดินก็กลายเป็นดินน้ำก็กลายเป็นน้ำ เห็นไหมธาตุลมธาตุไฟก็ไม่มีตัวตนก็หายสาบสูญไปนะ นี่มันจะหลงไหลกันนักหนาเห็นไหม ฮะ
หลงไหลสังขารไปเพื่ออะไร
ก็ใจมันหลงเลยนะ เห็นไหมมนุษย์ถึงแต่งการแต่งงาน พอได้เสพเข้าไปโอ้โหยาเสพติดที่นี่นะ ชนิดร้ายแรงเลยที่นี่ นะยาเสพติดถ้าไม่ได้เสพไปแล้วโอ้โหคิดกันคิดถึงยาเสพติด นอนก็ไม่หลับแล้วที่นี่นะ พลิกซ้ายพลิกขวาถ้าไม่ได้เสพยาเสพติดถ้าได้เสพแล้วก็นอนหลับสบายนะ ร้ายแรงไหมยาชนิดนี้ แก้ไขได้ไหม ยากผู้ที่แก้ได้ยาก นะ นั่นรูปมันมาทางตาเนี่ยขนาดมาบวชแล้วยังมองโอ้สวยนะนั่นนั่น ใจยังพอปรารถนาอยู่นั่นขนาดมาบวชแล้วก็มีเห็นไหมครับในตามสื่อตามเห็นนะ นั่น ขนาดมาบวชแล้วนะเป็นสมณะแล้วนะ นั่น นั่นยังไปเสพยาเสพติดอยู่เนาะ นั่น เห็นไหมล่ะไอเราธรรมดายังจะทนได้ยังไงล่ะเนาะฮะ